เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูภาพหนึ่งเนี่ยผมอธิบายนาน หลายคนอาจจะคิดว่าเฮียแต่งรูปมันก็แป๊บเดียว มันไม่แป๊บเดียวนะ ผมเปิดรูปหนึ่งก่อนเลยรูปหนึ่ง เป็นรูปน้องสกาย นะครับ รูปนี้นะ ผมให้ดู before after นะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าเราพอเราเข้าใจเรื่องของ mood tone แล้ว เราจะแต่งภาพไหนก็ได้ นะครับ คราวนี้เราจะเริ่มเหมือนกันทุกคนดูภาพนี้นะ ภาพนี้ผมแนะนำนิดนึงภาพนี้ผมถ่ายในงานเป็นงานที่เราไปถ่ายให้กับแบรนด์ที่เขาเป็นเรือยอชต์เช่า ตอนนั้นก็เป็นทีม B อ่ะไอ้ The Face มันกำลังดังใช่ไหม เขาก็จ้างทีม B แหละไอ้น้องๆ พวกน้องๆนางแบบอ่ะไปลงเรือ แล้วก็เขาก็จ้างเราไปถ่ายพวกเขาอีกทีหนึ่งเหมือนถ่ายเป็นไลฟ์สไตล์อ่ะ นะครับเอาไปโปรโมทหน้าเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาประมาณ บ่าย 3 โมงผมจำได้ ซึ่งบ่าย 3 โมงแดดแรงนะครับ พออยู่กลางทะเลเนี่ยสังเกตว่าแสงเนี่ยแข็งเป๊กเลยเห็นไหม เป็น shape อย่างเงี้ย ภาพนี้ผมถ่ายออกมา under ก็คือมืด เนื่องจากเราอยู่กลางทะเลแล้วแสงก็แรงมากอะถ้าคุณเคยถ่ายภาพกลางแดดจ้าๆ คุณจะรู้ว่าคุณจะไม่สามารถควบคุมแสงในปริมาณที่อย่างที่คุณอยากจะเห็นได้ เพราะแสงข้างนอกที่มันเข้ามามันเยอะมาก ทำให้เวลาเราเช็คภาพหรือเช็คอะไรอย่างเงี้ย มันดูสว่างกว่าที่เราถ่ายออกมานะครับ อันนั้นมันคือปัญหา ฉะนั้นผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ผมถ่ายมา speed เยอะมากเลย ถ่ายมาภาพนี้1:4,000 แล้วเลนส์ผมอะเป็น 35 f 1.4 แต่ผมถ่ายมา 2.5 เพราะผมกลัวหลุด กลัวหลุดเพราะอะไร เพราะว่าบนเรือยอชต์เนี่ยมันโคลงเคลงฮะ ถ้าเราถ่าย f น้อยแล้วแบบมันโคลงเคลงใช่ไหม มันหลุดโฟกัส ผมก็เลยใช้เป็น f 2.5 ซึ่งมันจะได้หลุดโฟกัสยากหน่อย อย่างน้อยก็ยังควบคุมแบบได้ นะครับ แล้วก็ใช้ speed เยอะเพราะว่าอย่างที่บอกมันโคลงเคลง แล้วก็ไม่อยากให้ภาพมันเบลอ ฉะนั้นผมก็เลยได้ภาพที่ค่อนข้างที่จะแบบ คมชัดมาก สังเกตที่หน้าที่อะไรยังมีความคมชัดอยู่ พอเราได้ภาพแล้ว นะครับ จริงๆมันเป็นขบวนการที่เราต้องคิดระหว่างที่เราถ่ายหรือก่อนที่เราจะถ่ายด้วยซ้ำนะครับ แต่ไอ้ขบวนการนี้มันคือการแก้ไขเฉพาะหน้าเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับนะคราวนี้เราเข้าเรื่อง mood tone mood tone ของภาพนี้เป็นยังไง นะครับ เราจะยังไม่เห็นในภาพที่เป็น original แต่เราจะเห็น mood แล้วเพราะว่าผมเป็นถ่ายภาพ portrait อย่างที่ผมอธิบายไป ภาพ portrait พอเราเห็นตัวแบบเราจะเข้าใจ mood ทันทีภาพนี้เราอยากจะให้คนดูเขารู้สึกว่า เข้าไปแบบเที่ยวนั่งเรือยอชต์แบบ ชิลเลยนะ ดูแบบว่าดูวัยรุ่นดูแบบ เรารู้สึกว่า เขาแบบหรูหราเนาะไปเที่ยวเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็สวยเขาเป็นนางแบบอะไรเงี้ยเน้นความเป็น luxury เบาๆ แล้วก็โทนเนี่ยผมก็เลยคิดว่า อยากให้มันดูเป็น summer หน่อยนะครับอยากให้มันดูเป็นแบบว่าเป็นฤดูร้อนที่แบบว่าแดดแรงอะแต่อากาศมันไม่ได้ร้อนตามไปอะมันสบายเพราะว่ามันอยู่กลางทะเลมีลมทะเลมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่กลางทะเลอะอยู่บนเรือ อยากให้มันรู้สึกมีแดดแต่ว่ามันเย็นนะครับ ใช้เป็นความเป็น summer เข้ามาช่วย ผมก็ได้ mood แล้วผมก็ได้โทนละ คราวนี้มันจะยากตรงที่ว่า ถ้าเราไม่ได้เข้าใจ Lightroom เราจะทำไม่เป็นนะครับ อย่างที่บอกว่าคลาสนี้มันไม่ได้คลาสของมือใหม่ เลยนะครับ มันเป็นคลาสของคนที่อาจจะเคยแต่งภาพแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ยังจับจุดไม่ถูกว่าภาพนี้จะแต่งยังไงดีอะไรยังไงดี แต่ยังเข้าใจเครื่องมือ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าพอผมมองแล้วภาพนี้มีปัญหาอะไรนะครับ แก้ทีละจุดจำไว้เลยนะครับ เห็นปัญหาในภาพส่วนไหนแก้ทีละจุด อย่าแก้ทีเดียวพร้อมกันเดี๋ยวพัง นะ การทำโทนนิ่งมี 2 แบบ คือตัวเราเองเป็นคนกำหนดโทนนิ่งให้กับภาพ mood กับโทนให้กับภาพ ตัวเราเองนะคนถ่าย 2 ตัวแบบเป็นคนกำหนดให้เรา หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเขาแต่งตัวมาอย่างนี้ เขาแต่งตัวสีแบบนี้มา เขาหน้าตาอย่างนี้ นี่คือเขากำหนดมาให้เรา ภาพนี้ก่อน ปัญหาดูทีอย่าง ภาพนี้มืด แน่นอนครับผมถ่ายมามืด ฉะนั้นผมก็จะทำการแก้ด้วยการปรับให้มันสว่าง ผมก็ดึง exposure ขึ้น ประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหมฮะ แค่เราปรับให้มันสว่าง โทนมันก็เปลี่ยน ถ้าบอกว่าแค่นี้โอเคแล้ว มันก็คือโอเคสำหรับคุณแล้วอะภาพนี้ก็สวยใน แบบของมันแล้ว แค่สว่างขึ้นแค่นี้ ซึ่งตอนผมถ่ายมันควรจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำแต่ด้วยความปัญหาอย่างที่ผมบอกว่าแสงพระอาทิตย์มันแรงอะ มันทำให้ผมไม่สามารถถ่ายให้เป็นแบบที่ผมเอามาแก้ได้ ฉะนั้นผมถ่ายมาผมก็ต้องมาแก้อย่างนี้นะครับ ส่วนแรกผมทำให้สว่างก่อน ส่วนที่2สังเกตที่เส้นขอบฟ้าครับ นะครับ เส้นขอบฟ้าด้านหลังที่เป็นแนวขอบเส้นทะเลมันเอียง หลายคนอาจจะไม่ worry เกี่ยวกับภาพเอียง แต่ของผมภาพเอียงผม worry ฉะนั้นผมจะให้มันตรง ผมก็ทำให้มันตรงก่อน ตรงหรือยัง เช็คสิ ตรงแล้ว ปัญหาต่อไปคืออะไร เมื่อกี้มืดใช่ไหม เอียงใช่ไหม แก้แล้ว ปัญหาต่อไปคืออะไร composition ไม่ได้ composition ไม่ได้หมายถึงว่าภาพนี้มันหนักไปทางซ้าย สังเกตไหมครับ แล้วภาพนี้เป็นภาพแนวตั้ง แนว portrait ฉะนั้นพอมันหนักซ้ายทางขวา ถ้ามัน space ไม่เยอะพอ มันจะกลายเป็นภาพนี้มันหนักข้างเดียว ซึ่งตอนนี้ภาพมันหนักไปทางซ้ายอยู่ นะครับ สังเกตจากไอ้ผ้าใบด้านบนด้วย ที่มันทิ่มลงมา ถ้าไม่มีผ้าใบเนี่ย รูปนี้โอเค แต่พอมันมีผ้าใบปุ๊บ มันหนักซ้ายทันที ฉะนั้นผมจะแก้ด้วยการ crop มันนะครับ ให้มันคืนมาอยู่ที่ตรงกลาง แต่มันจะเสียพื้นที่ไปหลายส่วนเลยนะครับ ผมจะ crop กลับมาให้มันอยู่ตรงกลาง ให้ตัวแบบเขามาอยู่ตรงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม คืนกลับมาอยู่ตรงกลางแล้ว มีความ balance นะครับ ไม่หนักซ้ายไม่หนักขวาตรงกลางนะครับ พอพูดถึงความที่เป็น summer ผมก็จะให้ภาพนี้สีมันดูสดขึ้น นะครับ สีสดขึ้น เราปรับที่ไหนก็แน่นอนครับ ปรับที่ vibrance แล้วก็ saturation นะครับ ปรับตามใจชอบก่อนนะครับ แล้วเราดูความพอดี ความพอดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะ ฉะนั้น เอาที่ตัวเองคิดว่ามันพอดี ผมคิดว่าแค่นี้พอดี อาจจะเยอะไปด้วยซ้ำประมาณนี้ ลองดู before after ดิ โอ้ มันดู summer ขึ้นนะครับ สว่างแล้วก็สีสด พอเราเห็นสีสดขึ้น เราจะมองเห็นแล้วว่าในภาพนี้มันมีสีอะไรบ้าง แน่นอนครับมันมีสีของ น้ำทะเล นะครับ เป็นสีโทนเย็นนะ ออกเขียวๆ aqua แล้วก็สีของท้องฟ้าก็เป็นโทนเย็นเหมือนกันนะ background เป็นโทนเย็นหมดเลยนะครับ มีสีน้ำเงินทางกางเกงเขาด้วย ก็เย็นๆด้วยนะครับ แล้วก็มีสีผิวที่เป็นสีเหลืองสีส้ม แล้วก็มีสีแดงแซมๆหน่อยนะครับ สีเหลืองก็มีติดตรงนี้ด้วย ฉะนั้นภาพนี้ก็เป็นสีของ summer แหละ ก็คือมีความร้อนและเย็นอยู่ในภาพเดียวกันนะครับ เป็นแบบว่าโทนกลางๆ ผมจะทำสีน้ำทะเลและสีท้องฟ้า ให้เป็นไปตามอย่างที่ผมต้องการ คือผมจะปรับมันนะครับ เทคนิคก็คือเรามาที่ calibration ครับ calibration ตรงนี้นะครับ อธิบายก่อน ส่วน calibration คือส่วนของที่เป็น RGB นะครับ คือ red primary สีแดงหลัก สีเขียวหลัก สี blue หลัก สีน้ำเงินหลัก คราวนี้ผมจะปรับให้ท้องฟ้าข้างหลังมันเป็นสีอะไร เราก็ไปดู มันก็เป็นสีน้ำเงินใช่ไหม ผมก็ปรับสีน้ำเงินก่อน ผมต้องการให้มันออกไปทาง summer ผมก็จูนไปเลย แต่คราวนี้พอตอนที่เราจูนไปเราต้องคอยเช็คด้วยนะครับว่าพอภาพนี้เป็นภาพ portrait เราต้องการย้อมฉากให้มากกว่าย้อม skin tone หรือผิวของตัวแบบ ฉะนั้นผมก็จะจูนให้พอดี ส่วนที่ผมคิดว่าท้องฟ้าผมโอเค แล้วก็ตัวแบบไม่ได้แบบสีเพี้ยนเกินไปผมคิดว่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วลองปรับสดจืดอะไรก็ลองปรับดู ส่วนสีเขียวนะครับ primary เขียวก็ลองปรับดู มันก็จะไปกระทบกันส่วนใหญ่ที่ ตัวแบบเนาะ ก็เลยปรับเบาๆ อย่าปรับเยอะ โอเค อันนี้ปรับตัวส่วนสีแดงบ้าง คราวนี้สีแดงมันจะไปกระทบที่ตัวแบบเยอะเลย เพราะว่าเป็นสีส้มเนาะ โอเค ผมให้ประมาณนี้นะครับ ตัว tint เนี่ยนะครับมันจะเป็นส่วนของเงานะ เพราะมันเขียนว่า shadow มันคือส่วนของเงาในภาพนะครับ ผมจะลองปรับให้ดู ถ้าปรับเป็นสีเขียวนะครับ สังเกตว่าปรับเป็นสีเขียวเนี่ย ส่วนเงามันจะกลายเป็นสีเขียวเห็นไหม แต่ว่าถามว่าภาพนี้ผมต้องการ mood ให้มันเป็นแบบออกไปทางสไตล์ญี่ปุ่นไหมล่ะ ผมก็เปล่าไง ผมอยากให้มันไปทางม่วงๆ พอไปทางม่วงๆมันจะดู summer มันจะดูแบบฝรั่ง มันจะดูแบบนะ ผมก็ให้ออกไปทางม่วงนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ลองดู before after แค่นี้โอเคยังครับ ถ้าโอเคแล้วก็ export ได้เลย ถ้ายังไม่โอเคทำอีกครับ คราวนี้เราจะไปทำเกี่ยวกับ hue ครับ S H L นะครับ อันนี้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจผมจะอธิบายทีละตัว hue นะครับ คือการจูนสีค่าสีต่างๆนะครับ ให้หมุนตามกงล้อสีในเฉพาะโทนของสีนั้น อย่างเช่นสีแดงนะครับ กงล้อสีมันก็จะไปทาง ชมพู กับส้ม นะครับ ส้มมันก็จะไปทางแดงกับเหลือง เหลืองก็จะไปทางส้มกับเขียวอะไรเงี้ย คือมันเป็นวงล้อของมัน ผมจะทำสีน้ำทะเลก่อน เพราะว่าสีน้ำทะเลกับสีท้องฟ้าของผมยังไม่ได้อย่างที่ผมต้องการ ฉะนั้นผมก็จะทำการจูนสีโดยการใช้เครื่องมือนี้ ปกติถ้าเราไม่รู้เราก็จะจูนซ้ายขวาอย่างนี้ใช่ไหม แต่คุณจะทำอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เอาที่คุณสะดวก แต่ผมมีทริคให้ก็คือเราใช้ตัว adjustment hue ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับเป็น hue แล้วเราคลิกตรงนี้มันก็คือทำงานในส่วน hue นะ ถ้าเราปรับเป็น saturation มันก็เกี่ยวกับ saturation นะ ทีละอย่างนะ ผมทำ hue ก่อน ผมก็ใช้เครื่องมือนี้ปุ๊บ ผมก็ดาบลงไปที่ท้องฟ้า ผมก็คลิกเลย เสร็จปุ๊บผมลากขึ้นลง เห็นไหมฮะ ส่วนของท้องฟ้าสีของน้ำทะเลมันถูกเปลี่ยน เห็นไหมฮะ อันนี้ง่ายกว่า คือเราไม่ต้องมานั่งดูว่าตรงไหนสีอะไร อย่างเงี้ย คือจิ้มเข้าไปเลย เปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ปรับคืน สีท้องฟ้ากับสีน้ำทะเลผมโอเคละ อันนี้ผมจะปรับสีผิวบ้าง สีผิวเมื่อกี้มันแดงไป ผมอยากให้ออกส้มๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูความเข้มของมันบ้าง ผมอยากให้สีส้มลดลงนิดนึง อยากให้เพราะเขาเป็นฝรั่งขาวนะครับ ฝรั่งขาวผมก็จะให้เขาดูขาวๆหน่อย ไม่ต้องอมส้มมาก นะ เห็นไหมเทคนิคอย่างหนึ่งการแต่งภาพ portrait ลดสีส้มลงนะจะทำให้ตัวแบบดูขาวขึ้น ไม่เชื่อลองดูได้ ลดสีส้มลงหน่อยนะครับ สีแดงสดขึ้นนิดนึง แล้วก็สี ทะเลลงหน่อย แล้วผมก็จะลดสีม่วงลง แล้วก็มาจิตต้าลง แล้วก็ไปถึง luminance ก็คือความสว่างของอยากให้สีส้มอะสว่างขึ้นอีกนะครับ นี่ เห็นไหม ตัวแบบเขาก็จะแบบสว่างกระจ่างใส ปาก แล้วก็ ปรับท้องฟ้าให้มืดลงไหมมืดลงไม่สวย ผมเอาให้แบบสว่างไปมันได้ดู summer หน่อย อ่ะ ประมาณนี้ โอเคยังอ่ะ ยังไม่โอเค ยังไม่โอเค ผมทำ tone curve ต่อ tone curve หลายคนก็น่าจะเคยเล่นแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะปรับโทนให้มันดูมีความเป็นแบบ film look นิดนึงนะครับ ก็คือ ดึงเฉดเงาเนี่ยขึ้นมา ให้มันดำไม่ดำจริง ให้มันดำขุ่นๆนะ ผมปรับ spin toning ด้วยนะครับ ผมให้ตัว แบบให้เขาอมฟ้าขึ้นนิดนึง อันนี้มันจะแดงใช่ไหม พอเราปรับขึ้นนิดนึงมันจะดูขาวมีออร่านะครับ ส่วน shadow ด้วย ไปทางไหนดี อันนี้คือแล้วแต่เลยนะ แล้วแต่เลยว่าเราจะปรับให้เป็นโทนไหน เราจะใครชอบแบบว่าแนวแบบว่าให้มันดู cool อ่ะ เหมือนพวกฟิล์มโคดัก cool อ่ะ มันก็จะมีอมฟ้าอย่างเงี้ย เนี่ย ถ่ายแล้วอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ผมอยากให้มันดูเป็น summer จริงๆ ผมก็จะเพิ่มสี ส้มส้มแดงแดงน้ำตาลเข้าไปในส่วนเงา โอเค นี่คือภาพที่ผมต้องการละ นี่คือภาพที่ผมคิดโทนเอาไว้ตอนต้นนะครับ คืออยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้ เราเข้าใจเราแก้ปัญหาภาพได้ มันก็โอเคเลย อันแรกคือออกไปทางสว่างไปอีกเห็นไหม ผมแต่ง2ครั้งยังไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นก็เลือกแต่งตามที่ตัวเองต้องการนะครับ แต่ว่าตัวเรื่องของโทนเราก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าสีมันให้ ผลยังไงอะไรให้ผลยังไง อันนี้คือภาพแรก ขอพักทานน้ำแป๊บนึง คอแห้ง